D'accord, les... des, de des amis, merci beaucoup. Merci, au revoir. Merci beaucoup. Merci. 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 Revoir. Voilà, vérifiez les pièces. Merci. Bonne journée. On ne fera pas de marchandises. Mm -hmm. Madame, vous voulez quelque chose Moi, je regarde. Bonjour, ah, mm. bonsoir, vous allez bien Ça va et vous Oui. Ah, vous êtes une merde pour moi. 10 mm. 10. Ah, ils sont quoi hein ขวดพี่ยีเสน

Merci, merci beaucoup. Si Au revoir. Bonjour, bonjour. Combien Pourquoi Qu'est-ce qui se passe Je ne sais pas. Mal la tête Langue de forme, manque de force. Avez-vous 5 notes Le bonnet aujourd'hui assez c'est bonheur, oui. Voilà. Ah. Pas trop, pas trop, pas trop. Pas ah. trop. C'est bien

Jangan lupa dihobro também Kak R наход berapa dan geschät tawaran yang kutahu pada video tersebut, jika tinggal di tengah hari, akan kami hasilkan tukang di luar melewati tukang yang sangat memorized kepada kita Terima kasih Terima kasih. สวัสดีจ้าตอนนี้สามทุ่มจะพี่น้องจ้า ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล,แล้วแล้วก็มาตอบคอมเมนต์จ้าเออคอมเมนต์เรื่องกระทะใบใหญ่ใบเล็กน,นะจ้ะพี่น้องจ๊ะที่ว่าขายของที่ตลาดละ่ะทีนี้มันมีดราม่านิดนนะจ๊ะสำหรับท่านผู้ชมด้วยกันเองนะจ้ะ,ย,ะยังไหมเห็นแล้วไม่รู้สึกไม่สบายใจนะจ๊ะก็คือก็คือขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพราะว่าตอนที่อยู่ตลาดนะ,ย,ะยังไงไม่ได้อธิบายนะจ้าแบบอธิบายไม่ละเอียด คือมันก็ยุ่งๆนะจะทํานู่นทํานี่มันก็เลยพูดแบบกําความนี่ยังมาจะอธิบายนี้ให้ฟังเตาปกติยังไหมใช้เตานี้ใช่ไหมคะนี่เตานี้ใช้มาเจ็ดปีใช้ดีดีจ้ะพี่น้องจา๋าปกติจะมีสองเตาจําได้ไหมคะที่ว่าอาทิตย์ก่อนน่ะมันเสียไอ้ตรงนี้มันหลุดนะจ๊ะตรงนี้มันหลุดอืมมันหลุดเมื่อวันเสาร์สองเสาร์ที่ผ่านมาพอดีเนี้ยเสาร์เนี้ย คือเส,สาเมื่อวานก่อนนะจ๊ะยังไงก็เลยไปหาซื้อเตามาอยากได้เตาแบบนี้นี่เตาแบบนี้แต่มันไม่มีขายแล้วจ้ะมันมันหมดไปถามร้านเออไปถามห้างไหนก็ไม่มีมันหมดแล้วเขาเลิกผลิตนะจ๊ะเขาเลิกผลิตแล้วเตาแบบเนี้ยมันแรงดีจ้ะมันแรงดีไฟมันแรงก็เลยไปได้เตานี้มากว่าจะได้มาต้องไปสามห้างจ้ะพี่น้องจ๊ะเตาเนี้มันเบามากมันจะทัดรัด อันนี้ยังละ่ะนั่งทับสายตัวน,นี้นี่จ้ะนั่งพับสายแก๊สไปได้มาใหญ่ดีไหมคะคิดว่าเออมันใหญ่ดีแล้วก็ใช้กระทะใบใหญ่เหมือนที่แบบว่าท่านผู้ชมหลายท่านเสนอมานะจ๊ะก็เลยว่าเออถ้าใช้กระทะใบใหญ่มันก็คงจะดีนะก็เลยลองลองดูเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะจ้ะพอลองแล้วก็อย่างที่เห็นนะจ้ะพี่น้องจา๋าคือ หลายคนบอกว่ายายน้ำมันไม่ร้อนหรือเปล่าจริงๆจ้าน้ำมันไม่ค่อยร้อนแล้วยายไหมใส่บวบลงไปทําไมหรอคะคือยายไหมไม่อยากอรอจต่มันนานมากเป็นแบบสิบห้านาทีนะจัะรอให้น้ำมันมันร้อนเอ๊ะทำไมมันร้อนยากมาพี่เคาพิจนารณาดูแล้วมันจะเป็นหัวเตาเป็นรูรูเล็กๆแต่มันมีหลายรูดูค่ะดูเห็นไหมคะ มันมีหลายรูตรงข้างเนี่ยแล้วก็มีตรงกลางเป็นรูเป็นรูเน,รนี่ยจ้านี่มีมีแบบนี้ไม่มีแบบอื่นจ้าหายากด้วยเพราะว่ายายไหมจําเป็นต้องมาใช้วันเสาร์นะจ้าทีนี้ก็เลยใช้กระทะกระทะใบใหญ่ของายงไหมคือเป็นกระทะไม่ใช่กระทะเหล็กนะเป็นกระทะแบบนั้นนาสีดำนะจ้าพี่น้องจ๋ะอยากได้กระทะแบบบ้านเราที่ว่าขายไก่ทอดเอาไว้ทอดไก่ขายที่ตลาดอย่กได้แบบนั้น แต่มันไม่มีขายจ้ามันไม่มีจริงๆก็เลยไปหาซื้อตามห้างตามอะไรนะจ้ามันร้อนยากมากจ้าพี่น้อกจ้าด้วยความที่เตามันไม่ค่อยแรงซึ่งยายไหมเปิดสุดนะเปิดสุดเลยบางคนบอกว่าายไหมเปิดไม่สุดายไหมเปิดสุด,สดสจ้าอยากจะทําอะไรก็ได้ให้แบบไฟมันร้อนเร็วกระทะมันร้อนเร็วจะได้ทอดไอเร็วๆนะจ้ากลัวลูกค้าเข้าใยไหมเปิดสตดจ้าส่วนแก๊ โอ้ยอยากจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะี๋ยวยังไมมจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าไฟมันแรงขนาดไหนนะแปบ๊บนึงนะอย่าพิ่งไปไหนนะถ้าไม่ได้เตานี้ก็ไม่รู้จะไปซื้อเตาไหนมาทอดนะเมื่อวันเสาร์นะจ๊ะต้องใช้สองเตากุ้งชุบแป้งทอดนะจ้ะเตานี้ส่วนแก๊สอันนี้ยังไหมใช้ทําแบบบวบทอดนะจ้ะกับกระทันเล็กโอ้ยคือเ่าแท่นก็เจ็ดปีแล้วนะชอบจ้ะชอบมันกระทันรัดดี นี่จ้ะวนะอาอกูติดสูตนี่นี่นี่สุดแล้วจ้ะก็แรงอยู่นะนี่สุดแล้วเห็นบ่แรงอยู่นะแต่ไม่ใช่ว่าไม่แรงยังไม่เปิดสุดเลยจ้ะไม่สุดไม่ได้อยากขายของอยากทอดของขายจ้ะนี่ประมาณนี้นะพอแล้วมันร้อน ปิดจ้านี่แรงอยู่แรงอยู่ความแรงก็โอเคอยู่นะจ้าแต่ปัญหาที่ตลาดนะจะไม่น้องจะลมจ้าลมที่ภาคใต้ของแยไหมเนี่ยลมแรงมากแย่ไหมก็ลืมบอกท่านผู้ชมว่าแถวบ้านแยไหมเนี่ยลมแรงมากท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะจ้าแต่ว่ามันเป็นที่ความผิดของแยไหมเนี่ยที่ไม่อธิบายให้มันแบบว่าท่องเท้ละเอียด ทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดได้นะจ๊ะนี่ถามว่าทำไมไม่ใช้ที่กั้นก็ที่กั้นก็ยัยหมายก็ใช้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจากกั้นดน้านหลังมาถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะแต่ด้านหน้าเวลาลมมันพัดนะ่ะมันพัดเบือๆไปด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็หาอะไรมากั้นไม่ได้เพราะมันติดตรงนี้นะจ๊ะติดตรงนี้นี่ติดตรงนี้จะมากั้นมันมันเกะกะจ้ากั้นได้แค่ด้านหลัง ถ้าพัดถ้าลมมาด้านหลังมันก็โอเคแต่ด้านส่วนมากมันจะมาด้านนี้นะจ๊ะพัดพัดไม่ไม่ค่อยร้อนมันก็พัดไปแต่พืชตะพื้น,นมันก็พัดไปสารพัดนะจ๊ะมันไม่อยู่กับที่หัวเตาอันนี้ยังไหมซื้อมาในราคาประมาณยี่สิบเก้ายูโรจ้ะประมาณนะประมาณพันบาทพันหนึ่งร้อยบาทนี่แหละจ้ะนี่ยังไหมก็จะใช้ต่อไปละจ๊ะเพราะว่าได้ซื้อมาแล้วหาของแบบ อุปกรณ์แบบนี้มาทำมาค้ามาขายเนี่ยยากมากจากที่ฝรั่งเศสบ้านเรานี้อย่างเยอะจ้ะมีตัวเลือกเยอะมีชอยให้เลือกเยอะจ้ะที่เนี่ถ้าเกิดมีเตาแบบนี้ก็ถือว่าบุญแล้วจ้จะบ้านเราจะอะไรแบบไหนมีทุกอย่างจา้ะเตาคนมโคกเตาหมูกระทะสารพัดเตาจา้ะสารพัดแบบก็ขอกราบขอบคุณสำหรับคำแนะนำคำติชม ที่คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอันไหนที่แนะนายายใหม่มาแล้วยายใหม่ที่ว่าเออน่าจะทําตามนะยายใหม่ก็ทําตามจ้ะส่วนอันไหนที่เออทำไม่ได้คิดว่ามันไม่น่าใช่ยายใหม่ก็ไม่ทําตามนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะแต่ก็ขอบคุณบางสิ่งบางอย่างก็ยายใหม่ก็ลืมคิดไปนะจ๊ะว่าเออต้องทาอย่างนู้นอย่างนี้มีท่านผู้ชมแนะนํามาก็ก็เป็นแนวทางในการให้ยายใหม่ได้ ได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นก็ขอบคุณจริงๆจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกําลังใจพี่น้องจ้าทุกวันนี้ลูกค้าเยอะเพิ่มเรื่อยๆจ้าลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าๆนี่ก็คือ80%อีก2 0เป็นลูกค้าที่แบบว่าแปลกตาจ้าและกําลังจะกลายมาเป็นลูกค้าเก่าของยายใหม่ตอนแรกก็มาอาทิตย์หนึ่งสอาทิตย์หลังจากนั้นก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ,ๆ ติดใจรสชาติปอเปี๊ยะขงยายไหมจ๊ะแต้ออกหนังสือพิมพ์นะคิดว่านะหรือว่าไม่ใช่หรือว่าเป็นที่ป้ายอาหารของน้องแอนน้องแอนทาป้ายอาหารมาให้ยายไห,หมอย่างสวยยจพี่น้องจ๋ามองดูแล้วใครๆก็สะดุดป้ายอาหารจ้ะก็ขอบคุณมากขอบคุณน้องแอนขอบคุณทุกกําลังใจพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดจางไม่สี่คำสี่คำในวรังเส้นนะคะ พูดอะไรนะได้มันจะเป็นสีและเป็นอันหนึงหนูรู้แล้วกาดูเพราะว่าหนูเฮตเค้กาดูหนูทำหนูทำเค้กาดูภาษาไทยเรียกว่าของขวัญค่ะภาษาไทยในว่าของขวัน,นะคะมันเขียนว่า C A D E A U แล้วก็จะมันมีเยอะๆเราต้องใส่ส C A D e A U X C A D E A U X อันที่สองนะคะมันจะเป็นปาเยแบบถุมนะคะเป็นอะไรนะคะปาเยอปาเยตะกรา้าตะกรา้ามันเป็นตะก,กร้านะคะมันเขียนว่า p a n i e r p a n i e r อันที่สามนะคะมันจะเป็นเป็นอะไรดีได้สีกรีมยังไม่เห็ดเลยมันเป็น สิีเงินเหรอสีเขียวแล้วสีกรีสีเทาสีเทานะคะกรีมันเขียนว่า G R I S นะคะแล้วก็อันที่สุดท้ายนะคะมันจะเป็นไม่์ลูนสักสักสักกระเพากระเพา SACSAC นี้เราจะให้ของขยันะคะนะคะพูดชาดอช่วดนะคะนูกกับมาลองเรียนนูเ e ห้ของขดหนูทาหนูทากาดอก์แล้วก็นูกไปเอาพั้ย์เอาเอมตะกรตะกร้มาไว้ข้างในในกาดขมันมีซักถุง s อาอสแล้วก็หนูไปนั่งมาเก็บนบอนโตนั่งบนโตแล้วก็อีลามาเกะนบอลทมมี่บอมเนแล้วก็ทงทุงของอีลามันชิการีนะคะนะคะเวชิตเว์ G R I S รอุตส่าล้วนะคะ ก็ครนลกคนทำผู้ชมก่อนนะคะลากันะจุบ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะลากัน